สำหรับคนที่สนใจนะคะในเรื่องของอสังหาเนี่ย ดีมากๆค่ะเหมือนกับว่าเอ่อเรา
อือฮึ
มืดเนาะไม่รู้จะปรึกษาใคร
อือฮึ
มาที่นี้เลยค่ะมันคุ้ม
ค่ะ คุ้ม
ค่ะมันคุ้มแค่แค่วันเดียว
คุณแม่ confirm ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ค่ะปานีแซ่เฮงค่ะ
อยู่ ปราณีแซ่เฮงค่ะ อยู่จังหวัด
นครราชสีมา
อยู่โคราชที่นี่เลย
อยู่โคราชค่ะที่นี้เลยค่ะ
ค่ะคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อก็เป็นร้านขายวัสดุพวกไม้แปรรูปมากกว่าค่ะมีโรงงานวงกบประตูหน้าต่างได้
ค่ะ แล้วหลังจากที่เรียนไปอะค่ะหนึ่งวันค่ะ
วันนี้หนึ่งวัน
แค่หนึ่งวันเนี่ย
แค่หนึ่งวันนี่คือแค่กิ๊กเดียว มันทำให้เราโปร่งต่อยอดอีกนิดนึงเราก็คือโอเคเราก็สามารถที่จะไปได้ถูกทาง
คุณสำหรับคนที่สนใจคอร์สนี้คุณแม่แนะนำไหมคะ
สำหรับคนที่สนใจนะคะในเรื่องของอสังหาเนี่ย ดีมากๆค่ะเหมือนกับว่าเอ่อเรา
อือฮึ
มืดเนาะไม่รู้จะปรึกษาใคร
อือฮึ
มาที่นี้เลยค่ะมันคุ้ม
ค่ะ คุ้ม
ค่ะมันคุ้มแค่แค่วันเดียวประมาณนั้น
คุณแม่ confirm ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะตามที่คาดหวังค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ